จากที่ผมได้โพสต์เกริ่นไว้ว่าจะทำคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับการสร้าง Automation ในคลิปนี้เป็นเทคนิคการสร้าง Automation ใน Home Assistant ครับ โดยการใช้เงื่อนไข if then วิธีนี้ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ เราสร้าง Automation เพียงแค่รายการเดียว แต่เราสามารถกำหนดผลลัพธ์หรือ Action ได้มากกว่า หนึ่ง ตัวอย่างในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ Radar Presence Sensor เป็นตัว trigger เพื่อตรวจจับว่ามีคนหรือไม่มีคนอยู่ในห้องนะครับ Add Trigger ผมเลือกเป็น State นะครับ จากนั้นเลือก Entity Radar Presence ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ผมก็จะเลือก Option เป็น Attribute Presence แต่ว่าไม่ได้กำหนดนะครับว่าสถานะหรือว่า State ของเซนเซอร์ต้องเป็นอะไร ผมเลือกแค่นี้พอครับ อันนี้ในส่วนของ Trigger เสร็จแล้ว ต่อไปก็คือในส่วนของ Condition ครับ Condition ผมจะกำหนดเป็นช่วงเวลา หลังจาก สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ไปจนถึงตีห้าสามสิบ นี่คือช่วงเวลาที่ผมต้องการนะครับ เราได้สองเงื่อนไขแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Action ครับ ตามที่ตั้งหัวข้อไว้นะครับ if then ตรงนี้เราก็เข้าไปเลือกเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับ if แล้วก็ add condition เข้าไปถ้า state ของ Radar Presence เป็น on หรือว่าเป็น home หรือมีคนอยู่ในห้องนะครับ ก็ไปเลือก add action ครับ เลือกเป็น call service สมมุติว่าผมต้องการจะเปิดไฟนะครับ ผมก็เลือกเป็น light on จากนั้นเลือก entity เลือก desk lamp ถ้าหลอดไฟหรือว่าโคมไฟของเราสามารถปรับรายละเอียดอื่นๆได้ เช่นปรับสี ปรับความสว่าง ปรับอุณหภูมิได้ เราก็มาปรับ option ได้นะครับ ในส่วนนี้ ถ้าเราไม่ปรับแล้วเราก็จบแค่นี้นะครับ อันนี้คือผลลัพธ์แรกนะครับ ถ้า Radar Presence เป็น on หรือว่ามี state เป็น home หรือมีคนอยู่ ให้ไปเปิดโคมไฟนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งหรือว่าอีกผลลัพธ์หนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนนี้ครับ add else เข้าไปครับ ถ้าผลลัพธ์เป็นอย่างอื่นนะครับ เราก็เข้าที่ else ตรงนี้นะครับ แล้วก็ add action ไป เช่นเราอาจจะ call service เหมือนกันครับ แต่ว่าให้เป็นคำสั่งปิดไฟแทน light off แล้วก็ไปเลือก Entity เหมือนเดิมครับ Dead Lamp โอเค แค่นี้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ option อื่น ในส่วนของผลลัพธ์ที่สองนะครับ หรือว่าที่กรณีที่ state ของเซนเซอร์ของเราเป็นแบบอื่นเนี่ย เราจะกำหนดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เราอาจจะไปสั่ง Entity ตัวอื่นๆทำงานเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นสอง option นะครับ ก็คือถ้า state เป็น on ก็คือสั่งเปิดหลอดไฟ ถ้า state ของเซนเซอร์เป็นอย่างอื่น เช่น ถ้าไม่เป็น on ก็เป็น off มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ให้ไปปิดหลอดไฟครับ อันนี้ก็คือการสร้าง Automation แค่รายการเดียวนะครับ แต่ว่าเรามีผลลัพธ์หรือว่า Action มากกว่า หนึ่ง อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ โอเค เมื่อเราสร้างเงื่อนไขเสร็จแล้วก็เซฟครับ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ อันนี้ผมตั้งนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เซฟ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบตามที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับจบคลิปสั้น Automation ตอนแรก ในคลิปต่อๆไปจะเป็นเทคนิคการสร้าง Automation หรือการใช้งานระบบบ้าน Smart Home ระบบไหน ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตาม iProshop ดี ไอ วาย ไว้นะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดี